ก็สำหรับเกมวันนี้นะคะก็ถือว่าเด็กๆเราก็สามารถทำได้ดีค่ะแต่เราก็ยังเห็นข้อผิดพลาดที่เราจะต้องกลับไปแก้ไขอีกอีกหลายจุดด้วยกันนะคะ ก็คือในรอบอ่ารอบคัดเลือกนะคะรอบแบ่งกลุ่มก็คือเอาหนึ่งทีมเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในปีหน้านะคะ ก็เราอยู่สายเดียวกับพม่าแล้วก็ไต้หวันค่ะก็คิดว่า ทีมพม่าหลังจากที่เขาเขาเจอเราไปไปทัวร์นาเมนต์นี้เขาคงต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรพอสมควรซึ่งเราก็คงจะต้องเน้นเหมือนเดิมในสิ่งที่เรายังยังยังเล่นได้ไม่ไม่สมบูรณ์นะคะก็จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติม ค่ะก็คือถ้าในอนาคตเนี่ยคือน้องๆหลายๆคนก็มีโอกาสขึ้นเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในในชุดใหญ่เพราะเด็กส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นมาจากชุดสิบหกปีที่ได้ที่สี่ของเอเชียในปีที่แล้วนะคะก็ตอนนี้ก็บางคนก็อายุสิบหกนะคะแล้วบางคนก็อายุสิบเจ็ดเองเรามีเวลาพัฒนาเขาอีกสัก สองสาม ปีเนี่ยก็คิดว่า จาก สองสาม ปีที่เหลือเนี่ยก็จะสามารถขึ้นไปแทนรุ่นพี่ชุดใหญ่หลายๆคนที่ จะต้องเหมือน อาจจะต้องเลิกเล่นนะคะเพราะว่าด้วยสภาพด้วยวัย ที่ที่มากขึ้นนะคะก็จะเป็นมันก็เป็นข้อดีของทีมชาติไทยที่จะมีตัวผู้เล่นที่สามารถทดแทนได้ในอนาคตค่ะ